ตอนนี้ว่าวขึ้นแล้วนะครับทุกคน
สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับช่องเล่โดมินีนะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาทำว่าวนกกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเอาไม้ไผ่ เราก็เอาไม้ไผ่เสร็จแล้วดูนะครับผมไม้ไผ่นะครับเสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปแบ่งนะฮะ โอเคนะครับน้องๆตอนนี้นะฮะ ตอนนี้เราผ่าเสร็จแล้วนะฮะ นี่จะเป็น ทั้งหมดนี้นะครับ ปีกแล้วก็กระดูกสันหลัง แล้วก็อันนี้จะเป็นที่ข้างล่างนะฮะอันนี้จะเป็น เขาเรียกว่าหางที่ปีกนะฮะทุกคน โอเคเดี๋ยวเรามาเหลากันนะฮะ โอเคไป ตอนนี้นะฮะเราก็เหลาอะไรก็ประกอบเสร็จแล้วนะฮะทุกคนดูนะฮะ ดูครับผมเราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็เราจะ แปะกระดาษนะฮะเดี๋ยวเราจะแปะกระดาษโอเค
เคยทำกันเลย
ตะ
แล้วก็
A few moments later.
โอเคนะครับทุกคนนะครับตอนนี้นะฮะเราก็แปะเสร็จแล้วนะฮะทุกคนดูนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นดูนะฮะว่าจะ ขึ้นหรือเปล่านะฮะทุกคน
ตอนนี้ว่าวขึ้นแล้วนะครับทุกคน
เดี๋ยวตกว่าวขึ้นแล้ว
ว่าวขึ้นแล้วมันเนาะ นี่นะครับ
เอาไหนเอาไหนเอาว่าวขึ้นแล้ว
ว่าวขึ้นแล้วทุกคน
โอเคนะครับทุกคนสรุปนะครับว่าวขึ้นนะครับทุกคนแต่
ใช่
ว่าลมแรงนิดหน่อยนะครับทำให้ว่าว ผิดพลาดนะครับทุกคนดูครับ
เรื่องน้องต้องให้ลี
ลมแรงหน่อยนะฮะทุกคน ขึ้นไหมเมื่อกี้ว่าวขึ้นไหม
ขึ้น
นะ
ไม่ขึ้น
<laughs>
ขึ้น
ขึ้นว่าวขึ้นนะเมื่อกี้ขึ้นสูงมากเลยไป
อะไรนะ ไม่ขึ้นหรอก
โอเคนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบ เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับทุกคนโย่